สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ ทุกทุกคนนะครับ ทุกทุกท่านนะฮะ สวัสดีกันอีกครั้งครับ บอสโจครับ โพสต์นะ ถึงพี่แมนมณีวรรณแบบนี้ครับ พี่แมนมณีวรรณแล้วสิว่าจังไดครับแนวนี้ครับ นั่นก็คือฮะ ทางเพจ Facebook Fanpage ครับหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จ นะครับได้โพสต์ขึ้นมาครับโพสต์หนึ่งว่า นักร้องไปถ่าย MV คนเดียว บ่เอิ้นนายห้าง เฮ็ดแบบนี้ มันบ่ถูกต้อง 11 เมษายนนี้ครับรู้กัน อ๋อผู้ใดบีบแต่เขาจะเอาโชคมาให้บ่ นั่นก็คือมื้อนี้ครับ วันที่ 8 ไปถ่าย MV สวยขยี้ใจ โคเวอร์นะครับ เวอร์ชันพี่แม่มณีวรรณ นะครับจะปล่อยวันที่ 11 นะครับจะปล่อยวันที่ 11 9 โมงเช้าคือเก่าแล้วครับถ้าบ่พลาด ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเวอร์ชัน cover สวยขยี้ใจ ได้แล้วครับ คนแสดง MV ผู้หญิงอีกหนึ่งท่าน นะครับก่อนหน้านี้เนาะก็เปิดออกมาแล้ว1คนนะครับทีมถ่ายทำก็คือทีมพี่น้ำเพชร สตูดิโอเหมือนเดิม นะครับ <laughs> ทารับตา <laughs> ถ้ารับตาในใจคือสิขยี้คักละเนาะพ่อใหญ่แม่นมณีวรรณวะนะ <laughs> บอสโจเซลนะครับสวยขยี้ใจถ่าย MV วันนี้ครับ เตรียมขยมแชร์ขยมคอมเมนต์ นะครับทั่วโลก สงกรานต์นี่ห้ามให้พลาดครับนี่ก็คือ ศิลปินเบอร์ใหญ่เบอร์หลัก ของทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นะครับมีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของก็คือสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นะครับตอนนี้ก็ปล่อยผลงานของบอสโจยู นะครับหัวใจคึดฮอด นี่หัวใจคึดฮอด มาอัปเดตกันครับพี่น้องครับว่ายอดวิวนะตอนนี้นะปัจจุบันครับ 17:02 น.ของวันที่ 8 ปล่อยไป9 โมง นะครับยอดวิวสิเท่าไหร่นะครับ ปิ้ง ใช่ละ ในหมวดเพลงเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8เอาแล้ว ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับถ้าไม่ผิดพลาด
เที่ยวไทยยังไงให้ Amazing รถเยอะมาไวใน 8 นาที
9 มาแรงแล้วครับ เนี่ยนะครับเอาไปยังโอ้ย
ครอบคลุมทุก
เสียงไหม9มาแรงในหมวดเพลงกับยอดวิวณปัจจุบันก็คือ 100,000 นะครับ 85,000 กว่าวิวนะครับพี่น้อง ปรบมือให้พลังความฮักแพง FC แฟนคลับปรบมือให้บอสโจและทีมผู้สร้างทุกคนทุกท่านนะครับ เนาะ นี่9มาแรง ตัวเลขงามแต่พี่น้องครับมันยังไม่หมดเท่านี้เฮาสามารถขึ้นไปได้บ่ครับพี่น้องครับอันดับ1ฮอดอันดับ3อยู่ที่กำลังแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง FC คอมเมนต์ณปัจจุบันก็คือ 12,000 กว่าคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เข้าไปรัวๆกันได้คือเก่านะครับหมวดเพลงมันสามารถไหลขึ้นไปได้อีกนะครับยังไม่ครบ1วันด้วยซ้ำ นะครับทะยานสู่ 200,000 วิวแล้ว นะครับ <coughs> ของอีหลาตอนนี้นะครับของน้องหญิงก็อยู่อันดับที่ นะ7ครับ อยู่อันดับที่7อยู่ห่างกันแค่1อันดับของบอสโจอยู่ที่9นะครับผมจะบอกวิธีการรับชมรับฟังกับพี่น้องครับมันเป็นสตอรี่ตัว นะครับฟังเพลงผู้บ่าวคนแรก นะครับผู้บ่าวคนแรกเป็นสไตล์แบบว่าเพิ่นเข้าใจผิดว่า คล้ายๆแบบเพิ่นอกหักแล้วมันบ่จบไปเพียงคำนั้นแม่นบ่ล่ะ มันก็มาไหลต่อเพลงหัวใจคึดฮอด ของพ่อโจ เวอร์ชันพ่อโจ นะครับต้นฉบับคือพี่แดงจิตรกร มันก็ไหลมานะครับ เพราะว่าเพิ่นมาเฉลยเด้แม่นบ่ล่ะมาเฉลยอยู่เพลงหัวใจคึดฮอด นะครับนั่นล่ะครับ มันก็เป็นเพลงคล้ายๆเป็นเพลงสตอรี่กัน นะอย่าลืมไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับมื้อนี้สาวน้อยแพงครับทำการแสดง อยู่ที่ จังหวัด บุรีรัมย์ครับ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านโนนศรีคูนครับตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทาง บ้านโนนศรีคูนนี่นะครับ ที่แรกเพิ่นจ้างวงสาวน้อย นะครับเต็มวงไปเลยปึก กะมีครับ ท่านเจ้าภาพคือเพิ่นมัก ด้วยความที่เพิ่นมักอยู่แล้ว ชอบพี่แมนมณีวรรณเป็นการส่วนตัว นะครับเพิ่นเลยออกเงินสมทบไปเลยในส่วนต่างของในราคาว่าจ้างพี่แมนมณีวรรณเนี่ยรับเชิญกันไปปึ้งนะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสรุปคือมื้อนี้ครับ มีพี่แมนมณีวรรณบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับกลุ่มปิดสามารถเขาได้คือเก่า อย่าลืมนะครับว่ากลุ่มปิดครับรอบนี้ครับ ครูบิกกี้ครับ แง้มออกมาว่าน้องอุ๋งอิงขอเปลี่ยนบทเพราะว่าได้อ่านบทแล้วเศร้าแห้ง ขนาดแค่อ่านก็น้ำตาไหล แล้วจะเป็นบทไหนนั้น บทนี้จะถืกอยู่ในภาพยนตร์ เอ้ย อยู่ในอุ๋งอิ๋งสตอรี่ EP 2 หรือบ่นะครับ เป็นที่น่าติดตาม แล้วก็เพลงที่จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า สวยขยี้ใจเวอร์ชั่นน้องอุ๋งอิ๋งแสดงสดบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงจะมีหรือไม่นะครับ เพราะว่าครูบิกกี้มันก็ได้แง้มออกมาคือกันครับ นะครับ ทางเฟซบุ๊กเพิ่นนะครับ น้องอิ๋งร้องให้ฟังบางช่วงบางตอนสวยขยี้ใจ บ้า EP นี่เป็นตาเบิ่งอีหลีพี่น้อง ทักไปได้เด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพคือกันนะครับ ผู้ที่เพิ่นเพิ่มเข้ามา เพิ่นเพิ่มแบบเพิ่นออกตื่มเลยเด้นะครับ เพิ่นออกตื่มเลย ที่จริงเนี่ย มันเป็นงานส่วนรวมเนาะ ที่จ้างวงใหญ่ แต่บัดนี้ โดยเจ้าภาพเพิ่นอีกคนนึงนะครับ อีกผู้หนึ่งเพิ่นมักนั่นล่ะนะครับ ก็เลยกลายเป็นเจ้าภาพเลย แต่ว่าออกไปส่วนต่าง สุดๆ อีหลี รับเชิญ บาดนี้ ผู้ที่อยู่หน้างานมื้อนี้ก็ โอ้ ได้กำไรกับรับเชิญพี่แมนมณีวรรณ ศิลปินคุณภาพนะครับ แล้วก็มีโชว์อีก พ่อโจน้องอิ๋งอีก โอ้โห คุณภาพคับเวทีสำหรับงานคืนนี้นะ ทุกๆ คืนก็คับเวทีอยู่แล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีความพิเศษ ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันเด้ ที่จริงพี่แมนมณีวรรณบ่ได้รับเชิญมื้อนี้ แต่ว่ามีคนจ้างขึ้นไปนะครับ ขึ้นเสริมกันเนาะ นั่นแหละครับ อย่าลืม กะวันที่ 11 เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่แมนมณีวรรณครับ สวยขยี้ใจเวอร์ชันคัฟเวอร์นะ พี่แมนมณีวรรณนะครับ สิจวดจาดฟาดบึ้มใส่ช่วงสงกรานต์บ่นะครับ บ้า เสียงลาวนี่ห่าวสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับ มีหยังดีๆ มาเว้าสู่กันฟังใหม่นะครับ คลายเครียดกันไปนำในบางเทื่อนะครับ พินิจพิจารณานะครับ เบิ่งแยงกันในบางคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ